เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2568 นะครับ ผมขออำนวยอวยพรให้ครูผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา มีความสุขตลอดไป มีเงินทองไหลมาเทมาครับ ขอบคุณมากครับ
ผอ.กุ้งขออวยพรปีใหม่ ให้คุณครูนักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์มีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ตลอดปี 2568 นี้นะคะ โชคดีค่ะ
กับผมในนามคณะกรรมการสถานศึกษาและประธานเครือข่ายผู้ปกครอง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองให้คณะผู้บริหารโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ทุกท่าน มีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนา สวัสดีปีใหม่ 2568 ครับ
ขอเจริญพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ในปีใหม่ของชีวิต ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราได้เรียนรู้ได้พบเจอ ก็ขอให้ได้ทิ้งอารมณ์เรานั้นไป รักษาไว้แต่บทเรียน แล้วเราเริ่มต้นกันใหม่ในชีวิตของเรา ฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็จะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงมารวมกันเป็นเครื่องดลบันดาลให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ และให้มีใจที่สดใสเจริญพร
เนื่องในโอกาสปีพุทธศักราช 2568 นี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์จงมีแต่สุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงและเหนือสิ่งอื่นใดขอให้มีโชคลาภตลอดไป
สวัสดีคณะผู้บริหาร คณะคุณครู ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ทุกท่านนะคะ ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ปี 2568 ปีมะเสง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ทุกท่านปลอดทุกข์หมดโศก ปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปที่ไหนขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ และพบกันใหม่ปีหน้านะคะ 2568 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ and Happy New Year คณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง May this year be filled with wonder and delight. Happy 2025 สวัสดีค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ขออำนวยอวยพรให้ผู้บริหารคณะครู ผู้ปกครองนักเรียนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ มีพลังกายใจที่ดี พร้อมเริ่มต้นในวันปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและก รวมกัน สำราญ